ที่ศาลาประชาคมบ้านคำขวางหมู่ที่ 5 ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ นายกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอวารินชำราบ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชาวบ้านประชาชน ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการขับเคลื่อนการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ พื้นที่ตำบลคำขวางได้กำหนดดำเนินการเป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน 2566 โดยสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบจะขับเคลื่อนโครงการร่วมกับส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กรรมการชุมชน กรรมการคุ้ม และประชาชนในพื้นที่เป้าหมายในอันที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด อาชญากรรม ทั้งภายในและนอกชุมชนอย่างเข้มแข็ง มีกระบวนการในการป้องกันแก้ไข และการดูแลผู้เสพ ผู้ใช้ยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ โครงการนี้จะมุ่งเน้นการส่งเสริม และเน้นการปฏิบัติตามรูปแบบการดำเนินงานชุมชน การเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเข้มแข็งมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ส่งคืนลูกหลาน ส่งคืนคนดีให้กับชุมชนได้ต่อไป
ปีหนึ่งเราจะมีหนึ่งสถานีตำรวจหนึ่งชุมชนนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำกันมา2 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็น ปีที่3ที่เราจะดำเนินการทำไปนะครับ ซึ่งเราก็จะดูติดตามความคืบหน้าต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คงจะได้เห็นในภาพของการเตรียมการของชุมชนของตำบล อะไรนะ ครับคำขวางนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มในซึ่งถือว่าเป็นชุมชนที่ดูจากปัญหาเดิมแล้วเนี่ยมีปัญหาแพร่ระบาดอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเราจะค้นหากันอย่างจริงจังในเดือนหน้านะครับ เพื่อที่จะ นำผู้เสพแล้วก็ที่สามารถ เราจะใช้มาตรการของการชุมชนบำบัดนะครับ โดยอสมหรือสาธารณสุขช่วยกันนะครับ ส่วนไหนที่จะมีปัญหาที่เป็นผู้เสพแบบเรื้อรังแล้วก็จะเอาออกนอกชุมชนไปบำบัดรักษากับ หน่วยงานที่สาธารณสุขต่อไปนะครับ ซึ่งเชื่อว่าการดำเนินการอย่างนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ปัญหายาเสพติดการแพร่ระบาดในชุมชนให้กับพี่น้องประชาชนดีขึ้นนะครับ